ถ้อยคำหนุนใจวันนี้จะเป็นถ้อยคำที่เตือนให้เราระลึกรู้ว่า ไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานการณ์ไหน ไม่ว่าเรากำลังจะเผชิญหน้ากับอะไร หากเราระลึกรู้ว่าพระเยซูคริสต์ผู้เดียวเท่านั้น ที่จะสามารถนำเราผ่านพ้นทุกอุปสรรคปัญหา หากเราวางโฟกัสไว้ที่พระองค์ ในหนังสือยอห์นบทที่ 14 ข้อที่ 1 ถึง 4 และ 6 พระเยซูได้ตรัสคำเหล่านี้ไว้เพื่อเรา อย่าให้ใจท่านทั้งหลายวิตกเลย ท่านเชื่อในพระเจ้าจงเชื่อในเราด้วย ในพระนิเวศของพระบิดาเรามีคฤหาสน์หลายแห่ง ถ้าไม่มีเราคงได้บอกท่านแล้ว เราไปจัดเตรียมที่ไว้สำหรับท่านทั้งหลาย และถ้าเราไปจัดเตรียมที่ไว้สำหรับท่านทั้งหลายแล้ว เราจะกลับมารับอีก รับท่านไปอยู่กับเรา เพื่อว่าเราอยู่ที่ไหน ท่านทั้งหลายจะอยู่ที่นั่นด้วย ท่านทราบว่าเราจะไปที่ไหน และท่านก็รู้จักทางนั้น พระเยซูตรัสกับเขาว่า เราเป็นทางนั้น เป็นความจริง และเป็นชีวิต ไม่มีผู้ใดมาถึงพระบิดาได้นอกจากมาทางเรา เป็นคำพูด เป็นข้อความที่ให้ความหวังและให้กำลังใจแก่เรา หากเราเลือกที่จะเชื่อพระองค์ คือองค์พระเยซูคริสต์ บอกเราว่าหากเชื่อพระเจ้าก็ต้องเชื่อในพระองค์ด้วย เพราะมีคนมากมาย เชื่อว่ามีพระเจ้า เชื่อว่ามีพระผู้สร้าง ผู้สร้างทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ปฏิเสธองค์พระเยซูคริสต์ ซึ่งสิ่งนั้นล่ะที่ทำให้ผู้คนเหล่านั้นไม่สามารถได้รับความรอด ไม่สามารถผ่านจากจุดนี้ไปได้ ดังนั้นองค์พระเยซูคริสต์ทรงเป็นคีย์สำคัญในความรอด ทรงเป็นกุญแจดอกสำคัญและดอกเดียวที่จะไขและเปิดประตูให้เราทั้งหลายเข้าไปในแผ่นดินสวรรค์ได้ พระเยซูบอกเราว่าพระองค์จะไปจัดเตรียมที่ไว้ให้กับเรา หากไม่มีที่ให้จัดเตรียม พระองค์คงไม่บอกเรา และพระองค์ก็บอกต่อไปอีกว่าพระองค์จะกลับมารับ เพราะไม่ว่าพระองค์อยู่ที่ไหนเราก็จะอยู่ที่นั่นกับพระองค์ด้วย และพระองค์ก็ย้ำว่าพระองค์เป็นทางเดียวเท่านั้น พระองค์เป็นความจริงและเป็นชีวิต จะไม่มีใครเลยที่จะสามารถไปถึงพระบิดาได้ คือเข้าไปในอาณาจักรแผ่นดินของพระเจ้าได้ หากไม่ผ่านทางพระองค์ การผ่านพระองค์คือการเลือกพระองค์ คือการยอมรับพระเยซูเป็นพระเจ้า ยอมรับพระเยซูเป็นพระผู้ไถ่ พระผู้ช่วยให้รอด ก็เพราะยอมรับในการเสียสละทุกอย่าง ที่พระองค์ได้ทำไว้ให้ที่กางเขน ในส่วนของพระองค์ พระองค์ได้ทำไว้ให้เราหมดแล้ว สิ่งที่เหลือตั้งแต่วันนั้น ตั้งแต่วันที่เราได้รับเชื่อ ก็จะเป็นส่วนของเราที่จะต้องทำตามหน้าที่เพื่อเป็นพยานในการรับความเชื่อนั้น ในหนทางและความจริงและชีวิตที่กล่าวถึงนี้ไม่ได้เป็นแค่วันนั้น คือวันที่รับเชื่อวันเดียว แต่เป็นชีวิตประจำวันทุกๆขณะที่เราจะต้องอยู่บนหนทาง อยู่บนความจริงและใช้ชีวิตในพระองค์ พระเยซูรู้ว่าเราจะต้องเจอปัญหาแน่นอน เราจะต้องตกเข้าไปในการทดลอง เราจะถูกท้าทาย จะถูกยั่วยวน ถูกหลอกลวง ให้หลงออกไปจากทาง ดังนั้นพระองค์จึงทรงขอให้พระบิดา ส่งองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์มาสถิตอยู่กับเรา เพื่อเป็นผู้ช่วย เพื่อเป็นเพื่อนร่วมทาง เพื่อเป็นครูสอนและแนะนำ และได้ให้ข้อมูลพร้อมสำหรับการดำเนินชีวิต สำหรับการต่อสู้เมื่อเกิดอุปสรรคและพบเจอปัญหา ในหนังสือเอเฟซัสบทที่ 6 ข้อที่ 11 พระองค์บอกให้เราสวมอาวุธยุทธภัณฑ์ จงสวมอาวุธยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้า เพื่อจะต่อต้านยุทธอุบายและพยามารได้ และพระองค์ก็ทรงให้กำลังใจ ซึ่งในหนังสือเพลงสดุดี บทที่ 31 ข้อที่ 24 ก็ได้กล่าวว่า จงเข้มแข็ง และพระองค์จะให้ใจของท่านกล้าหาญเถิด ท่านทั้งปวงผู้หวังใจในพระเยโฮวาห์ ในหนังสือยากอบบทที่ 5 ข้อที่ 13 ก็ได้บอกเราว่า เราต้องทำอะไรบ้างในขณะที่เราเจอปัญหา มีผู้ใดในพวกท่านทนทุกข์หรือ จงให้ผู้นั้นอธิษฐาน มีผู้ใดร่าเริงยินดีหรือ จงให้ผู้นั้นร้องเพลงสรรเสริญ ในหนังสือ 2 โครินธ์บทที่ 4 ข้อที่ 18 ก็กล่าวถึงการดำรงชีวิตประจำวันว่า เราควรเอาใจใส่กับอะไรและอย่าใส่ใจกับอะไร ด้วยว่าเราไม่ได้เห็นแก่สิ่งของที่เรามองเห็นอยู่ แต่เห็นแก่สิ่งของที่มองไม่เห็น เพราะว่าสิ่งของซึ่งมองเห็นอยู่นั้นเป็นของไม่ยั่งยืน แต่สิ่งซึ่งมองไม่เห็นนั้นก็ถาวรนิรันดร์ และในแต่ละขณะของการดำรงชีวิตนั้น ในความคิดความอ่านในสมองของเรา ควรจดจ้องอยู่กับอะไร และควรวางความรู้สึกไว้ที่ไหน ซึ่งในหนังสือฟิลิปปีบทที่ 4 ข้อที่ 8 ก็ได้กล่าวบอกเราไว้ พี่น้องทั้งหลายในที่สุดนี้ สิ่งใดที่จริง สิ่งใดที่น่านับถือ สิ่งใดที่ยุติธรรม สิ่งใดที่บริสุทธิ์ สิ่งใดที่น่ารัก สิ่งใดที่น่าฟัง คือถ้ามีสิ่งใดที่ล้ำเลิศ สิ่งใดที่ควรแก่การสรรเสริญ ก็ขอจงใคร่ครวญดูสิ่งเหล่านั้น และเมื่อเราเอาสายตามองไปที่หนทาง คือการมองไปที่องค์พระเยซูคริสต์ นั่นหมายถึงเราจะต้องวางความคิดความอ่าน ความรู้สึกทั้งหลาย และจ้องไปที่คำสอน ทุกสิ่งที่พระองค์แนะนำไว้ให้ และปฏิบัติตาม วางใจ ชีวิตเราก็จะราบรื่นขึ้น และจะเจอสันติสุขในพระองค์ได้ ซึ่งในหนังสือโรมบทที่ 5 ข้อที่ 1 ก็บอกไว้ว่า เหตุฉะนั้นเมื่อเราเป็นคนชอบธรรม เพราะความเชื่อแล้ว เราจึงมีสันติสุขกับพระเจ้าทางพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา เราจะทำทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ตรัสบอกไว้ได้อย่างไร เราต้องเลือกที่จะตัดสินใจเชื่อ และการเลือกนั้น การตัดสินใจเชื่อนั้น จะทำให้เราอยู่ในหนทาง และเมื่อเราเริ่มยืนอยู่ในทาง เดินตามทางด้วยความเชื่อและเชื่อฟัง ความจริงนั้นก็จะปรากฏชัดขึ้นเรื่อยๆ จนเกิดชีวิตใหม่ นั่นคือการมีชีวิต เพราะพระองค์บอกแล้วว่า พระองค์คือหนทาง คือความจริงและคือชีวิต การอยู่ในพระองค์เป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ในหนังสือกาลาเทียบทที่ 2 ข้อที่ 20 ได้อธิบายคำว่าชีวิตใหม่แก่เรา ข้าพเจ้าถูกตรึงไว้กับพระคริสต์แล้ว แต่ข้าพเจ้าก็ยังมีชีวิตอยู่ ไม่ใช่ข้าพเจ้าเองมีชีวิตอยู่ต่อไป แต่พระคริสต์ต่างหากที่ทรงมีชีวิตอยู่ในข้าพเจ้า และชีวิตซึ่งข้าพเจ้าดำเนินอยู่ในร่างกายขณะนี้ ข้าพเจ้าดำเนินอยู่โดยความเชื่อในพระบุตรของพระเจ้า ผู้ได้ทรงรักข้าพเจ้า และได้ทรงสละพระองค์เองเพื่อข้าพเจ้า ก่อนที่เราจะเข้ามารับเชื่อ เราดำรงชีวิตอยู่ในความบาป ซึ่งความบาปนั้นละที่ทำให้เราตาย ซึ่งชีวิตที่เราคิดว่าเป็นชีวิตนั้นจริงๆแล้วเป็นความตาย เป็นชีวิตสังกตาย เราทั้งหลายจึงรู้สึกไม่พอกับสิ่งที่มี เราทั้งหลายจึงแสวงหาและโหยหาในสิ่งทางโลก ก็เพราะคิดว่าสิ่งเหล่านั้นเมื่อได้มาจะช่วยเติมเต็มความรู้สึกที่ขาดหายไปได้ ความรู้สึกที่ไม่เต็มนั้นได้ เราทั้งหลายก็ได้รับประสบการณ์กันมาแล้ว ว่าไม่ว่าอะไรก็ตามที่เราไปแสวงหามา เพราะด้วยเราอยากได้ เพราะว่าเราคิดว่าจะช่วยเติมเต็ม แต่เมื่อเราได้มาแล้วก็เป็นแค่ชั่วคราว และสิ่งนั้นก็หมดความหมายไป เพราะเราก็ยังรู้สึกขาดอยู่ดี เราจึงต้องตั้งเป้าหมายใหม่เพื่อแสวงหามากขึ้น เพราะเราคิดว่าที่เรายังคงขาดอยู่นั้น ก็เพราะสิ่งที่เราได้อาจจะยังไม่เพียงพอ แต่เราก็เคยเห็นกันอยู่ว่าไม่ว่าใครก็ตาม ได้อะไรมาแล้วก็ยังอยากได้มากขึ้นเรื่อยๆไป ไม่มีวันจบสิ้น เพราะสิ่งเหล่านั้นไม่จริง สิ่งเหล่านั้นไม่ได้อยู่บนหนทาง และสิ่งเหล่านั้นไม่มีชีวิตเลย และก็เพราะเขาเหล่านั้นรวมทั้งเราด้วยในวันนั้น ไม่มีองค์พระเยซูคริสต์ผู้เป็นชีวิตและให้ชีวิต เมื่อเรามีองค์พระเยซูผู้ให้ชีวิต เราจะไม่ขาดอะไรเลย และเราไม่จำเป็นต้องกลัวอะไรอีกต่อไป ดังเช่นกษัตริย์เดวิดได้กล่าวไว้ในเพลงสดุดีบทที่ 56 ข้อที่ 3 เมื่อข้าพระองค์กลัว ข้าพระองค์วางใจในพระองค์ และเมื่อเราต้องการพบเจอพระเจ้า ซึ่งพระองค์ก็ได้ตรัสวิธีการบอกเราไว้ว่าควรจะทำอย่างไร ในเยเรมีย์บทที่ 29 ข้อที่ 13 เจ้าจะแสวงหาเราและพบเรา เมื่อเจ้าแสวงหาเราด้วยสิ้นสุดใจของเจ้า เราแสวงหาพระองค์อย่างสิ้นสุดใจของเราหรือยัง เราต้องการแสวงหาพระองค์จริงๆหรือยัง ในหนังสือแมทธิวบทที่ 6 ข้อที่ 33 แต่ท่านทั้งหลายจงแสวงหาอาณาจักรของพระเจ้า และความชอบธรรมของพระองค์ก่อน แล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้แก่ท่าน หากเรากำลังเผชิญปัญหา หากเราพบเจออุปสรรค หากเรารู้สึกไม่มีทางสู้ ไม่มีทางออก และรู้สึกหมดกำลังใจ ขอให้เราลองหันความคิดกลับ จากการเอาใจไปใส่กับปัญหานั้นๆ แต่ให้ตั้งคำถามกับตัวเองด้วยความจริงใจว่า เราอยู่บนหนทางของพระองค์หรือเปล่า เรากำลังประสบความจริงหรือความเท็จในชีวิต เราได้ใช้ชีวิตในขณะนี้หรือไม่ เพราะหากเราเดินอยู่บนหนทาง นั่นหมายถึงโฟกัสของเราอยู่ที่องค์พระคริสต์ ด้วยความเชื่อเรารู้ว่าพระองค์เดินเคียงข้างไปกับเรา ด้วยความเชื่อเรารู้ว่าพระองค์รู้ว่าเรากำลังประสบกับอะไรอยู่ และด้วยความเชื่อเรารู้ว่าพระองค์ได้ยินคำอธิษฐานทุกคำและกำลังดูแลเราอยู่ ซึ่งเราจะต้องหยุดใส่ใจไปที่ผลลัพธ์ หากเราใส่ใจในผลลัพธ์ เราก็ยังจ้องมองไปที่ปัญหานั้นอยู่ แต่ให้เราเอาสายตาและความตั้งใจทั้งหมดไปไว้ที่องค์พระเยซูคริสต์ เชื่ออย่างสุดใจว่าแผนการของพระองค์ที่มีต่อเรานั้นกำลังดำเนินอยู่ และพระองค์รักเรา พระองค์ต้องการให้เราผ่าน พระองค์ต้องการให้เรามีชัยชนะ มาร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอบคุณพระองค์ในทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ทรงเตรียม และวางแผนการไว้ให้ ขอบคุณแผนการที่พระองค์ได้ทรงส่งองค์พระเยซูคริสต์ พระบุตรองค์เดียวลงมาเสียสละ เพื่อที่จะให้ชีวิตแก่ลูกทั้งหลาย เพื่อให้ลูกทั้งหลายได้รับความรอด ลูกทั้งหลายขอกำลังที่จะสร้างความมั่นคงในความเชื่อ เชื่อในทุกแผนการของพระองค์ และสามารถอดทนรอคอยได้ในทุกๆสถานการณ์ ขอบคุณองค์พระเยซูคริสต์ผู้เป็นหนทาง และคอยเดินเคียงข้างกับข้าพระองค์อยู่ทุกขณะ ขอบคุณพระองค์ที่ทรงเปิดเผยความจริง ชี้ทางให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้เห็นความจริง และเดินทางอยู่บนความจริงนั้น ขอบคุณพระองค์ที่ทรงประทานชีวิตให้แก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอบคุณพระองค์ที่ทรงมาดำรงชีวิตเป็นแบบอย่างให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้เห็นได้เข้าใจ เพื่อจะได้ดำเนินชีวิตไปตามทางที่พระองค์วางไว้ ขอบคุณองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้ทรงช่วยเหลือชี้นำสั่งสอนตักเตือนอยู่ทุกขณะ ขอบคุณพระองค์ที่ทรงอยู่ใกล้ชิดและไม่เคยห่างหายไปไหน ลูกทั้งหลายขอสติปัญญา ขอความอดทน ขอความหยั่งรู้ ขอความพัฒนาในการระแวดระวัง ในการรู้แยกแยะ ขอความเข้มแข็งในการตัดสินใจ ในการเลือก และมีความหนักแน่นที่จะเดินอยู่บนหนทางที่พระองค์เตรียมไว้ ขอพระองค์ทรงประทานสติ ให้คงมั่นอยู่กับพระองค์ ประทานสติรู้และระลึกได้อยู่เสมอ ว่าพระองค์ องค์พระเยซูคริสต์เป็นหนทาง เป็นความจริง และเป็นชีวิต เพื่อให้ลูกทั้งหลายได้ดำรงชีวิต ในทุกขณะด้วยการระลึกรู้นี้ เพื่อให้ลูกทั้งหลายได้มีความมั่นใจ ได้พบเจอสันติสุขในจิตใจที่แท้จริง และได้มีความหวัง ด้วยสายตาที่จ้องมองไปที่พระองค์ และโฟกัสไปที่สวรรค์เบื้องบน ที่ที่พระองค์ได้จัดเตรียมรอไว้ให้แล้ว ลูกทั้งหลายขอขอบพระคุณพระองค์ในพระนามอันยิ่งใหญ่ขององค์พระเยซูคริสต์ เอเมน ขอให้ถ้อยคำหนุนใจวันนี้เป็นถ้อยคำที่ยกเสริมกำลังผู้ฟัง ที่อาจจะอยู่ในอารมณ์ที่ท้อแท้ให้ลุกขึ้นมาใหม่ ให้ได้มีสติรู้ ว่าเรามีพระคริสต์เป็นผู้ที่เราสามารถพึ่งพาได้ทุกขณะลมหายใจ หน้าที่ของเราคือระลึกให้ได้ ให้ทันและเชื่อ เราสามารถเขียนเอเมนลงในคอมเมนต์เพื่อตอบรับคำอธิษฐาน ขอให้แสงสว่างของพระเจ้าจงปกคลุมและจุดไฟข้างในใจของเราใหม่อีกครั้ง ให้ลุกขึ้นมาสู้ต่อ ให้เราวางสายตาไว้ที่พระคริสต์ มีใจจดจ่ออยู่ที่อาณาจักรเบื้องบน แม้ว่าเราจะยังเดินทางอยู่บนโลกใบนี้ก็ตาม ขอพระพรจงมีแด่ผู้ฟังทุกคน